สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม porhunt วันนี้ครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ที่เมืองพอนเทล่านั่นเอง เจ้าตัวเนี้ยข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวทานุกิมายืนอยู่เนี่ยครับ <laughs> มันจะมีของมาขายครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะมีอะไรมาขายบ้าง ก็เข้ามาดูเลยครับ จะเป็นลูกไฟแบบนี้ครับ เขาจะเขียนว่า Kaho Mystery Box Mystery Lock สิ <laughs> โอเคครับ ก็กดเข้ามาดูรายละเอียดก็จะบอกว่าจะมีของเนี่ยถ้าเกิดเปิดเนี่ยจะได้ของสุ่มตามนี้เลย จะมีทั้งหมด 7 อย่างด้วยกันครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันนะครับว่าไอ้7อย่างเนี้ยมันมีอะไรกันบ้าง โดยผมจะซื้อทั้งหมด 100 กล่องครับ ก็ผมเนี่ยได้เปิดไปแล้ว 20 กล่อง ก็ถือว่าได้ของโอเคเลยนะครับ จะมีพวกการ์ดครับในการ drop มาให้เราด้วย เป็นการ์ดคอลเลกชันครับ โอเคครับ ผมจะซื้อเลย 100 กล่องครับ ลองมาเปิดให้เพื่อนๆดูว่า 100 กล่องเนี่ยจะเกลือหรือเปล่า แล้วมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เปิดไป Review ไปเลยครับ โอเคครับ มาถึงก็วิ่งมาหาทำเลก่อนคนเยอะมากเลย นี่ครับ 100 กล่อง ที่ผมเปิดไปเนี่ยจะได้อัลบั้มการ์ดครับ แล้วเปิดมาเนี่ยได้การ์ดปู นี่เลย แล้วก็การ์ดหมีครับ 2 ใบนี้ ส่วนอันอื่นครับ จะเป็นเพิ่ม SP ครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ครับ เขาบอกว่ากินแล้วเนี่ยเหมือนได้รับ buff B ทั้งหมดเลย ก็คือเหมือนกิน INT Strength VIT Luck Dex B ครับ อันเดียวคุ้มเลยครับ ได้หมดทุกอย่างเลย ก็ดีนะครับอันเนี้ย ส่วนอันต่อไปครับ อันนี้จะเรียก Kaho ออกมาครับ เป็นชาออต Kaho ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร เดี๋ยวเราไปเรียกกันดู อันต่อมาครับ ก็ไม้ผีธรรมดาครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ อันสุดท้ายที่ผมได้คือขวดเพิ่ม HP ครับ 20% โอเคครับ เรามาเปิดกันเลย ผมจะเปิดทีเดียว 100 กล่องเลยนะ <laughs> ได้แค่ 99 กล่องครับ 100 กล่องไม่ไป โอเค 99 ก็ 99 อ่ะ ได้ของตามนี้ครับ ก็ได้ไม้ผีครับ นี่เลย ไม้ผีมี 2 แบบ แล้วก็อัลบั้มการ์ดครับ มีได้แค่ 4 อันเอง แล้วก็เป็น SP ครับ HP ก็ได้ทุกอย่างครับ ตามที่กล่องบอกเลย ทั้งหมดเนี่ย 7 ชิ้น ก็ตามนี้เลยครับ ได้ครบเลย ในการเปิด 100 อัน แต่เสียดายครับ ได้อัลบั้มการ์ดแค่ 4 อันเอง รอบแรกเนี่ยผมเปิดไปแค่ 20 กล่องครับ ได้ทั้ง 2 อัน อันนี้ก็โอเคครับ เปิดไปเลย ได้มูหนักครับ อันต่อไปครับ เปิดไปเลย อัลบั้มการ์ด มูหนักอีกแล้วครับ โอ้โห ซ้ำครับ ถูกด้วย อ่ะ มาริโอเน็ต ดีหน่อยครับ อันสุดท้ายครับ ได้อะไร ไปเลยครับ ตั๊กแตน เอ้ยไม่ใช่ดิ แมลงสาบ โอเคครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะ เพราะว่าได้การ์ด4ใบก็เกือบ 2M แล้วครับ ราคารวมๆเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในกิลด์ครับ ลองไปเรียก Kaho มาดูว่าไอตัว Kaho เนี่ยเป็น Kaho อะไรครับ ส่วนการ์ดเนี่ยครับ ผมว่าน่าจะเฟ้อแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเปิดได้การ์ดเยอะๆเนี่ย น่าจะออกมาเยอะเลย แล้วก็คิดว่าการ์ดที่ได้เนี่ย น่าจะเป็นแค่การ์ดสีขาวเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้การ์ดสีอื่นก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาบ้างนะครับ เผื่อใครจะได้การ์ดบอส <laughs> น่าจะไม่มีนะครับการ์ดบอส โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในดันกิลกันดีกว่าครับ ไปตี Kaho กัน อ่ะ เก็บของให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เข้ากิลกันเลยครับ เข้ากิลไปเลย โอเคครับ เมื่อมาถึงดันกิลครับ เราลองใช้อาหารบีกันก่อนครับ กดไปเลยครับ 1 อัน เห็นไหมครับ ขึ้นมาเต็มเลย เป็นแผงๆเลย โอ้ แจ๋วครับ แล้วก็ buff ให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเรียก Kaho มาสู้ครับ ลงดูเช็ค buff ก่อน เห็นไหม กินทีเดียวขึ้นมาเป็นแผงเลยครับ อ่ะ โอเคครับ ต่อไปก็จะกดใบ Kaho ครับ ไปเลยใบ Kaho มาแล้วครับ เป็น Kaho แต่ว่ามีเงาดำๆอยู่ในตัว อ่ะ ลองระเบิดดูครับ จะตายไหม ปกติ Kaho ผมแค่1ฮิต โอ้โห ไม่ตายครับ 600 กว่า M ก็ค่อนข้างอึดเลยนะครับ เพื่อนๆควรจะมาตีกันเป็นปาร์ตี้นะครับ ส่วนใครโซโล่บอสได้ก็มาตีคนเดียวก็ได้ อ่ะ ลองตีให้จบครับ ดูซิว่าจะได้อะไร อึดอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆครับ น่าจะมีเลือดประมาณ 1,000M ได้แหละผมว่านะ เดาเอา ได้ของนะครับ อ่ะ เรามาเปิดดูครับว่าจะได้ของอะไร อยู่ในกระเป๋ารูปแซดครับ เข้าไปดูเลย อันนี้ครับ น่าจะเอาไว้แลกของนะครับ สามารถเก็บสะสมได้ 1 วันเนี่ย 30 อันด้วยกัน เข้าไปดูเลยครับ โอ้โห นี่ไงครับ มีของให้แลกตั้งหลายอย่างแน่ เรามาส่องกันเลย อันแรกครับก็เป็นหมวก นี่เลย ปลด status ครับ โอ้โห เป็นเจ้าหมีหรือเจ้าแมวเนี่ยนอนแอ้งแม้ง <laughs> น่ารักอยู่ครับ อ่ะ อันต่อไปอันนี้จะเป็นพวกตั๋วกาชาครับ 1 อันเนี่ยสุ่มได้ 30 ใบเลย ก็สามารถไปเปิดกาชาได้เลยครับ แล้วก็อันต่อไปเป็นโนแลน ส่วนจำนวนครั้งในการแลกเนี่ย เจ้าหมวกเนี่ยได้ 1 ครั้งนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยก็ลองกดกันดู ได้ 3 ครั้ง 4 ครั้งแล้วแต่เลย แล้วก็ใครขาดค้อนทุบโพลิงก็แลกค้อนด้วยนะครับ จะได้ครบทุกอย่าง โอเคครับ แล้วก็ลองตีสัก1ตัว เพื่อนๆก็อย่าลืมมาตีนะครับ ตั้งตีกันมาเลย แล้วก็ช่วยกันซื้อตั๋ว Kaho ครับ เรียกออกมาคนละตัว2ตัวครับ ตีให้ครบ 30 ตัว จะได้รับของรางวัลให้ครบนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่สู้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องหาตีแน่นอนอยู่แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปดูนะครับว่า Kaho ตัวเนี้ยมันเป็นธาตุอะไรครับ อ่ะ จัดไปครับ แชะ ลองดูเลย อีกรูปนึงครับ กันเหนียว <laughs> กันเสียครับ ไม่ใช่ครับ ก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า Kaho ตัวเนี้ยเป็นธาตุอะไรเผ่าอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามีเพื่อนๆหลายคนในปาร์ตี้ ก็ลุมมันไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็ตาย <laughs> โอเคครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากด้วยนะครับ porhunt Channel โอเคครับ แล้วนี่ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ